สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรากลับมาที่จังหวัดชุมพรกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้จะพามาที่นี่เลยสวนลุงแซวนะคะ สวนลุงแซวภูฐานฟ้านะคะ เดี๋ยวไปชมข้างในรับรองจำได้แน่นอน เพราะครั้งที่แล้วมาเนี่ยทุเรียนสวยมาก แต่รอบนี้กลับมาเพราะว่าทุเรียนสวยกว่าเดิมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ลุงแซวลุงแซวอยู่ไหนคะ อ้าว นี่เอง สวัสดีค่ะ อุ้ยลุงแซวคนนี้ใครอะเด็ก <laughs> วันนี้นะคะ นี่มาเจอแล้วคุณลุงแซวนะคะ กับภรรยานะคะ เนี่ยอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่หรอกนะคะสำหรับเอ่อลุงแซวกับแม่หมู เพราะว่าเนี่ยคือเป็นคนเป็นเจ้าของสวนไงแต่ว่าคนดูแลจริง ๆ จะเป็นลูกสาว ลูกสาวก็คือคุณครูเก๋นะคะ หรือคุณวิสาลาวิไลค่ะ ที่เราเคยมาสัมภาษณ์กันเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ แต่ว่าให้เจ้าของสวนเขาออกมาต้อนรับเราก่อน ถ้าอย่างนั้นให้เจ้าของสวนพาไปชมสวนก่อนดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ เดินหน่อยเดินหน่อยค่ะอ่ะแบ่งนี่ห้านิ้วโอ้โหอันนี้กี่นิ้วอ่ะลุงเศร้าทำ ห้านิ้วหกในมือ ตอนนี้นะคะเราก็ให้คุณลุงนะคะ พาเข้ามาถึงตรงกลางสวนแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ครูเก๋อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่ที่นี่แล้วค่ะน้องเก๋
มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่ก็คือครูเก๋
ครูเก๋ค่ะ
วิสาลาวิไลนะคะขออนุญาตเนาะให้คุณลุงกับคุณป้านะคะ
ค่ะ
เจ้าของสวนเนี่ยเขาไปนั่งพักผ่อนก่อน ส่วนเราอะไปเดินลุยสวนกันต่อนะคะ
ได้เลยค่ะ
ครูเก๋จะจะพาไปไหนวันนี้ พาไป
วันนี้จะพาไปดูการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ของทุเรียนต้นที่เรามาถ่ายคราวที่แล้วอะค่ะ
อ๋อได้เลยค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้องนันน้องนันจำได้ไหมคะว่าคราวที่แล้วเนี่ยครูจะให้ดูลักษณะของต้นที่มันขยายอะ
ค่ะ
มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปที่ต้นนั้นกันนะคะ
ค่ะ อ๋อ นี่นับตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่นันมาก็คือประมาณเดือนธันวา
จ้ะ
ต้นเดือนธันวานะคะมาถึงมาถึงตอนนี้ก็เอ่อเข้าเดือนที่สาม
อ่าฮะประมาณนั้น จ้ะ
ที่ไม่ได้เจอกัน
ที่น้องนันเคยเห็นคราวที่แล้วอะเออ
อ๋อ อันนี้ก็คือต้นที่เราดูว่าเอ่อเขาเขาขยาย เวลาเขาขยายต้นนะคะท่านผู้ชมเขาก็จะมีรอยแตกอย่างเงี้ยเป็นจุดสังเกต
ใช่ค่ะ รอยแตกยังไงใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
นี่ดูดีๆต้อง
อันนี้ต้องดูดีๆว่าบางทีเอ๊ะมันเป็นอะไรจริงๆแล้วมันเป็นการขยายของของลำต้นน่ะนะคะ
ค่ะ เนี่ยท่านผู้ชมลองดูสิ
ค่ะ
ยังขยายอยู่ต่อเนื่องเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่เนี่ยมันมันขยายลามมาถึงข้างเรื่องข้างบนเนี่ยค่ะไปเรื่อย
ค่ะ เนี่ยจริงๆเราเราดูต้นอย่างเดียวไม่ได้หรอกนันขอบอกเลยว่าตั้งแต่เดินเข้าสวนมานะคะ สิ่งที่มันผิดหูผิดตาเลยก็คือ ใบมันเข้มมันหนานะคะ หนาตามากขึ้นนะคะ
ๆด้วยการที่เราใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ย
ค่ะ
ยูนิค
ยูนิค
สิบแปดสิบแปดสิบแปด
ค่ะ
มันจะช่วยได้หมดเลยทั้งใบหนาที่น้องนันว่าเมื่อกี้แล้วก็ลักษณะลำต้นที่มันขยาย
ค่ะ ค่ะ
กิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สิบแปดสิบแปดสิบแปดก็ช่วยได้หมดมีอีก
ยังมีอีก ไม่ใช่มีแค่ต้นนี้ต้นเดียวเออนี่จริง
ใช่ค่ะใช่
ๆ ทั้งสวนแหละ แต่ว่าจะพาไปดูต้นเดิมไงจะได้รู้ว่าความแตกต่างจากเอ่อ
ได้ค่ะ
ครั้งก่อนและครั้งนี้มันเป็นยังไงไปพาครูเก๋ไปต่อเลย
ใช่ใช่ ได้เลยค่ะ ต้นนี้ที่เรามาเขี่ยรากด้วยนะ
อ่า นี่ที่เราคุยกันครั้งที่แล้วก็คือมันเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องระบบราก แล้วก็การฟื้นฟูต้นในการใช้ปุ๋ย
ใช่ค่ะใช่ใช่
คราวที่แล้วทำอะไรกับต้นนี้ไปบ้าง
ทำอะไรกับต้นนี้ไว้บ้างเหรอคะ ก็ใส่ปุ๋ยนะคะที่ที่ทำอยู่ต่อเนื่องก็คือการใส่ปุ๋ยนะคะยูโอนิก
ค่ะ
18 18 18อะนะคะ แล้วก็ชุดชุดบำรุงใบ
ค่ะ
แพนเขียวซิงค์ซีวิลนะคะ ที่จะทำอยู่ประจำต่อเนื่อง
อืม
คือใช้วิธีการทำยอดทำใบอยู่ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ มันก็แปลกตาไปจริง ๆ นะคะครูคือเขาโตมากเลย
เออใช่ค่ะ เขาโตมากดูได้จากใบเลยเนี่ยจะหนามากนะเห็นไหมที่น้องนันบอกเมื่อกี้ก็จะเขียวหนานะคะ
เนี่ย ค่ะ เขียวเป็นมันนะคะใบหนามาก
อืมค่ะ
แล้วปีนี้พอได้ห้าปีแล้วก็จะเริ่มไว้ลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเริ่มไว้ลูกแล้ว
ค่ะ
สงสัยว่าติดแท็กแดง ๆ นี่คืออะไรคะ
อันนี้แถบแดงๆนี่เดี๋ยวแบบมีมีผู้ช่วยได้ไหมคะ เพราะว่าเขาดูแลตรงเรื่องนี้โดยเฉพาะเมื่อจะได้เอาลูกเนี่ยก็ให้เป็นหน้าที่ของเขาว่าช่วยดูแลตรงนี้ให้ครูผู้ช่วยที่ติดแท็กเนี่ย
เออได้ อ๋อ ค่ะ เชิญมาเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
มาแล้วสวัสดีค่ะ คนนี้ก็คือผู้ช่วยของครูเก๋หรือพี่กิตตินะคะ แฟนครูเก๋นั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะค่ะ
ค่ะ อ่านี่ถามเลยดีกว่า ตรงเนี้ยติดแท็กแดงๆไว้ทำไมล่ะคะ
อ๋อ นี่เป็นเป็นเป็นเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าเราเราจะเอาลูกนะเราก็ทำเครื่องหมายไว้ว่าเราจะเอากี่ต้น
ค่ะ
ในสวนนี้ประมาณห้าร้อยกว่าต้น
อ๋อ
เราก็จะทำครั้งแรกสักสองร้อยต้น
ค่ะ
เพื่อทดลองดูอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็กำลังทำใบกำลังทำใบใบเดินดีมาก
ค่ะ แต่เท่าที่หนูได้ข่าวมา คือครูเก๋บอกว่าไม่ละไม่ไม่ทำสารละ เพราะอะไรคะ
อ่าคือในช่วงที่เราเราเราสร้างใบนะฮะปรากฏว่าดอกมันมาด้วย
อ๋อ
ความสมบูรณ์ของปุ๋ยสูตร 18 เนี่ย
ค่ะ
มันทำให้ให้ดอกตามมาด้วยเลยอันนี้ก็ท้องแรกอะนะเราก็เสียดายมัน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู
ค่ะ อ๋อ มีอีกหลาย
ลักษณะของการที่ออกดอกว่า ขนาดเราทำใบตลอดเวลาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ดอกเขามา
ค่ะ อันนี้คือก็ทำยอดอยู่
ทำยอดอยู่
ทำยอดอยู่ แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ได้นอกจากยอดคืออะไรบ้างคะ
คือดอก
คือดอกมาด้วยนะคะ
คือดอกมาด้วย
อืม นี่พร้อมสมบูรณ์เลย
นะฮะ
นี่คือครั้งแรกในการมีลูกของเขาใช่ไหมคะ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกนี่เราจะเอาไว้เยอะไหมคะพี่ต้นประมาณนี้
ก็ต้องดูลักษณะของกิ่งนะของกิ่ง ถ้ากิ่งโตเราก็ไว้ได้เยอะ
ค่ะ
กิ่งเล็ก ๆ ก็ดูขนาดเป็นเป็นหลัก ถ้าทรงพุ่มมันใหญ่ กิ่งมันใหญ่
ค่ะ
เราก็กล่าวว่าสักยี่สิบลูกยี่สิบห้าลูกอะไรเงี้ยนะแต่ถ้ามันมันเล็ก
ค่ะ โอ้
ๆ มันออกมาก็อาจจะเลี้ยงให้หัดเลี้ยงลูกสักสี่ห้าลูกห้าถึงแปดลูกโดยประมาณนะ
อืมค่ะ แล้วเป็นยังไงคะภูมิใจไหมที่ปีเนี้ย มันสามารถให้ลูกได้แล้วอะค่ะ จากที่คิดว่าโอ้โหต้องรออีกตั้งอย่างน้อยก็ต้องรออีกตั้งหนึ่งปีข้างหน้าใช่ไหมคะแต่ปีมันให้ได้เร็วกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ภูมิใจค่ะ <laughs> ภูมิใจ ที่ลงทุนไปก็เริ่มจะเห็นแบบมาเห็นแนวทางที่จะได้กลับคืนมาบ้างแล้วอะค่ะ
อื ม อืมค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมคะ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย เรามาเดินสวนครูเก๋กันแต่ครูเก๋ก็บอกว่าเนี่ยจัดการได้ดีไปเกือบ 99%ละ แต่มีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ ที่หลงอยู่ก็คือเขาฟื้นต้นยากนะคะ นี่ก็คือต้นนี้ค่ะ
ก็หลังจากที่มาดูเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะ เราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงดินเอ่อสูตร 18เอ่อสูตร 30 ก่อนนะ 30 96 หลังจากนั้นใบก็มาเต็ม แต่ที่ท่านเห็นอย่างนี้ปรากฏว่านี่ฮะ
อืม อืม มีการแต่ง
เรา เราไม่รู้ว่าทางบริษัทจะมาเยี่ยม เราก็แต่ง
ค่ะ นี่ก็
เราแต่งเยอะเพราะเราเชื่อนะครับ ว่าว่าว่าเราเรียกใบได้ด้วยปุ๋ยนี่ฮะ
นี่คือจากต้นที่คิดว่าจะโค่นดีกว่า
ครับ
อือฮึ
นะคะจากต้นครั้งที่แล้วเรามาเจอก็คือครูเก๋บอกว่าเอาไว้ก่อน
ถูกต้อง
อืม
ลองดู
ลองดูใช่ค่ะใช่
อยากรู้ว่ายูนิไลท์แก้ได้จริงหรือเปล่านะคะ ก็ลองดูคราวนี้พอกลับมาเยี่ยมอีกทีนึงได้เลยรุ่นนี้
นั่นยอดเข้ามาแล้วอือฮึ
ค่ะ เนี่ยอันนี้เขาอาจจะตามหลังนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็สามารถแก้ปัญหาได้ พี่ตัดใบออกขนาดเนี้ย พี่ไม่กลัวเหรอคะ กลัวมีปัญหาไหมคะ
ก็ คืออย่างนี้นะ พี่เชื่อว่าใบเนี่ยพี่เรียกมาได้ ถ้ายังมีปุ๋ยอันนี้อยู่นะ
อ๋อ ค่ะ
ไอ้สามสิบเก้าหกสอบเขียวนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหเนี่ยเจ็ดขีดมาเลยฮะ ไม่ต้องพูดเลยมาทันที
อ๋อ ค่ะ
ตัวค่ะ
เพราะถ้าหากไม่มีปุ๋ยยูนิไลท์เนี่ย
ฉันได้ ไม่เป็นไร
ไม่กล้าฮะ
ไม่กล้า
ไม่กล้าไปแตะมัน
ค่ะ
ไม่กล้าขนาดนี้
เพราะกว่าจะได้สักใบเนี่ยโอ้โหลำบาก
อืม
กว่าจะดึงยอดมาได้อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมดูสิคะสวยทุกต้นเลย อะไรหลายคนที่เขาปลูกทุเรียนนะคะแล้วเขาเจอปัญหาสามปีแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ต้นยังยังเล็กๆอยู่อ่ะครูเก๋กับพี่กิติคิดว่าเป็นเพราะอะไรอะคะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะ
ระ ระบบรากเลยแหละนะ
ดูแลเรื่องกิ่งพันธุ์มาปลูก
ระบบรากไหม
อืม
ดูแลเรื่องระบบราก
อืม
ดูแลในการขยายใบอะไรแบบนี้น่าจะเรื่องของรากเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าความเชื่อนะ
ค่ะ
อืมนี่
เพราะถ้ารากเดินดี ยอดก็ดี
ค่ะ
ครูเก๋ก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันเห็นชัดเลย
พิสูจน์มาแล้วเห็นชัดทุกอย่าง โดยเฉพาะลำต้นนะ คือเมื่อก่อนเนี้ยครูจะครูจะมีความรู้สึกว่า
อืมใช่ขยาย
ครูจะเครียดเรื่องลำต้นมากเลย คือว่า
ค่ะ
เอ๊ะ พี่ทำไมทุเรียนเราต้นมันถึงเล็กจัง อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือมันชัดเจนเลยอะค่ะ เนี่ย ๆน
มันชัดเจน
น้องลองดูตรงนี้นะ ลองดูต้น
มันมีรอยแตกทุกต้นเลย
ใช่ๆ มันมีรอยแตกทุกต้น นี่ ๆ ๆ เห็นไหมคะ แตกไม่พอค่ะ มันบิด <laughs> มัน มันโตจนมันบิดเลยนะ
อ๋อมันมีการเติบโตของลำต้นนะคะ
อะฮะ ใช่
อันนี้อย่างข้อต่อนี่คือยังไงคะเนี่ยอ่าข้างล่างเป็นตอใช่ไหมคะ
อันนี้อัน
ใช่ ข้างล่างเราเราแปลงนี้เราปลูกด้วยกิ่งทุเรียนบ้านก่อนนะ
ทับกิ่งเอาด้วยเป็นทุเรียนหมอน
มาทาบเอาเอากิ่งพันธุ์หมอนทองมาทาบกิ่ง
ค่ะ ทีนี้พอได้ปุ๋ยดีๆ การเติบโตนี่ไหมคะ เห็นไหมคะ
ใช่
ข้างบนเนี่ยเจริญไปเลย
แย่งเลยแย่งเลย
ใช่เด้งเลย
ค่ะ
แข่งกันเลย
แข่งกัน
อันนี้ว้าวเลยค่ะ ว้าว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 นี่
ดูข้าวโพด
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้แน่ใจเหรอคะว่าเพิ่งหัดมีลูก
เพิ่งหัดมีลูกค่ะเพิ่งหัดมีลูก
มันเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย
ท้องแรกโดยไม่ต้องเปิดตาดอก
โดย
ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ เข้ามาของเขาเอง
อืมยังไม่ได้เปิดตาดอก
ไม่ได้อะไรเลยหลังจาก
ไม่ได้
แค่ปุ๋ยสูตร
ทำสาร
18 18
ครูเก๋จะประทับใจกับปุ๋ยยูโอนิกสูตร 18 18 มากเพราะว่ามันช่วยแก้ปัญหาได้จริง
88 มากค่ะ
ๆ
ได้หมด
วันนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็เดินมาจนทั่วสวนแล้วนะคะ ดูน้องๆทุเรียนดูการเติบโตของเขา 3 เดือนเองค่ะท่านผู้ชมความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นขนาดนี้เลยนะคะ ต้องถามเจ้าของสวนค่ะ เป็นยังไงบ้าง
มีความสุขฮะเพราะว่าผมเป็นคนมาแนะนำ
ค่ะ
ครูเขาว่าตรงนี้สมควรปลูกทุเรียน เดิมก็เป็นปาล์มน้ำมัน
อืม ค่ะ
พอเราแนะนำแล้วเขาก็ได้เหมือนที่เราคิดเขาคิดเนี่ยเราก็ดีใจมีความสุข
ค่ะ อืมแล้วคุณลุงเจ้าล่ะคะ เจ้าของสวนเนี่ย
ขอบใจบริษัทอะไรวะ
ยูนิไลฟ์
ยูนิไล
ยูนิไล
ท์
เออนี่แหละดีธรรมชาติ
ค่ะ
ขอบใจที่มีนี่มาให้
ค่ะ
เกษตรกรใช้ถ้าไม่เจอบริษัทนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนแปลงนี้อาจจะยังมีแต่ส่วนแปลงบนนู้นอาจจะต้องค่าย
อืม
รอค่ายไปหนึ่งแปลงแล้ว
อืมใช่
ก่อนที่จะมาบริษัทนี้
อืมมันมีปัญหา
อ๋อ
หนึ่งแปลงส่วนเรียนตอนขนาดนี้
ก็คือ ค่ะ
ตายไม่มีสิทธิ์รักษาเลย
อ๋อ แต่พอวันนี้สวนนี้เจอยูนิไลท์
อืม
สวนนี้ก็เลยยังอยู่
อยู่ตึกเกิดเจ้าส่วน
แล้วก็เกิดอีกสองสวนด้วยโอ้โฮ
มีอีก 2 ส่วน ใช่ค่ะ
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆเกษตรกรที่ได้ชมวิดีโอนี้บ้างคะ
ก็ฝากฝากเพื่อนว่าทดลองดูนะทดลองดูไม่ได้เชิญชวนนะ
ค่ะ
กล้าท้าว่าลองเอาไปใช้ดู
อืม แล้วครูเก๋ล่ะคะ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าใครที่กำลังหานะคะว่าผลิตภัณฑ์สำหรับทุเรียนน่ะไม่ต้องหาที่ไหนละค่ะยูนิไลฟ์ตอบได้ทุกคำตอบ ตอบโจทย์ได้ทุกคำตอบแล้ว
อืม
จะใช้คำว่าไม่ต้องลองให้ใช้เลยค่ะ
อืมไม่ใช่เลย
ให้ใช้เลยค่ะเพราะครูลองมาเยอะแล้ว
ค่ะ
สุดท้ายก็ได้คำตอบคือยูนิไลฟ์ค่ะ
ไม่ต้องลองใช้เลย
เรา อ๋อ เราไม่ต้องลองใช้เลย ปรบมือให้กล้องหน่อยค่ะ